Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
เจริญธรรมค่ะน้องฟ้า
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะเมื่อวานนะคะ เราก็ได้ไปชมบรรยากาศของการเตรียมแปลงปลูกกระเทียมกันแล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการปลูกกระเทียมกันนะคะ ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ต่างจากเมื่อวาน เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของเด็กด้วยค่ะ แล้วก็นักเรียนต่างพุทธสถานเนี่ยเขาได้กลับกันไปหมดแล้วนะคะ ก็ค่ะ
ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
คลีนนิ่งอุบล กันยา
กราบนมัสการท่านศรีขมานะคะ ก็หนูอยากจะถามว่าวันนี้เราได้มาปลูกกระเทียม แล้วก็บรรยากาศต่างจากเมื่อวานยังไง เพราะว่าวันนี้มีแต่ผู้ใหญ่ที่มาช่วยค่ะ
บรรยากาศก็ต่างกันแน่นอนว่าเด็กก็จะเป็นวัยใสเนาะเด็กวัยใสก็จะคุยสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงนะผู้ใหญ่ก็อาจจะคุยเรื่องงานบ้างเรื่องธรรมะบ้างอะไรเงี้ยนะคือความแตกต่างเมื่อวานนี้คือมีความสดใสของวัยเยาวชนเข้ามาวันนี้อาจจะสดใสอีกแบบหนึ่งสดใสแบบผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้มีทีมงานผู้ใหญ่มาช่วยกันปลูกกระเทียม30กว่าคนนะคะ
ค่ะ
ก็บรรยากาศก็เป็นไปได้ดีนะคนขีดเตรียมร่องก็ถากขีดไปคนวางหัวกระเทียมก็วางไปคน
อืม
จิ้มกระเทียมหัวกระเทียมก็ทำไป
ค่ะ
แบ่งหน้าที่กันทำก็รู้สึกว่าการแบ่งหน้าที่กันนำแต่ละคนก็รู้หน้าที่ว่าเอ๊ะเราเหมาะที่จะทำตรงไหนจะทำปลูกทำแปลงก็ เอาตามความถนัดดีว่าไม่ต้องบอกกันมาก
ค่ะ
นะใครถนัดอะไรก็ช่วยกันทำ
แล้ว
ซึ่งเรียกว่าได้งานเกินคาดนะคะ
ค่ะแล้วท่านศรีขมาได้ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ก็มาช่วยทำขีด
อ๋อขีด
ทำไมต้องขีดด้วยคือจริงๆระวังเลยก็ได้แต่ว่าเพื่อความอาจจะบริหารจัดการง่ายถ้าสมมติว่ามันยากมันขึ้นถ้าทำให้เป็นแถวเป็นแนวใช่ไหมฮะเราก็จะเวลาเราจะพรวนดินก็พรวนตามร่องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ
ก็
ค่ะก็เนี่ยบรรยากาศประมาณนี้นะเรียกว่าคือทุกคนร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือกันดีเพราะว่าผู้ใหญ่ต่างก็รู้งานอย่างที่ว่าเราเห็นฝั่งโน้นเราถนัดทำแปลงทำไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะฝั่งนี้ปลูกก็ปลูกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ
ค่ะก็
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดี เบิกบานรื่นเริงในธรรมตามสมควรนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะยาย
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะหนูจะถามว่าวันนี้ยายได้มาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างแล้วก็วันนี้ยายได้มาทำอะไรบ้างคะ
เจริญธรรมค่ะ วันนี้ยายมีโอกาสได้มาปลูกกระเทียมค่ะ คือหน้าที่ของยายคือปลูกคือเราก็จากที่เขาจะเรียงให้เราเรียบร้อยเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เราก็มีหน้าที่ที่แบบ เอามาลงคือเราจะดูนะว่าส่วนปลายอ่ะถ้ามันลงอ่ะเราต้องจับขึ้นให้มัน เอาส่วนหัว มันลงเราจะสังเกตง่ายๆ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะกบง่ายๆคือ
อืม
ตอนแรกยายก็แบบว่า ข่มมัน กดมัน
อืมค่ะ
ทีนี้สิกขมาศมา เล่ารายละเอียดมาอธิบายรายละเอียดว่าเราควรเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้อะค่ะ
ค่ะ
เอาพอมัน
อ๋
ลงนะคะ
อค่ะ
เราก็
เอาดินกลบใช่ไหม
เอาดินกบแค่เบาๆ
ค่ะ
มันก็จะเบาอะค่ะวันนี้มันก็เลยเป็นบรรยากาศที่เบาๆง่ายๆ
ค่ะ อืม
สบายๆก็ ป้ายายก็รู้สึกว่า ไม่เสียทีที่มาน่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจยินดี จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ <laughs>
ค่ะก็เจริญธรรมนะคะก็
เดินทางค่ะ
อยากจะถามยายเปิ้ลว่าวันนี้เรามาทำอะไรแล้วก็เรามาแล้วก็อยากจะรู้ว่าวิธีการปลูกกระเทียมปลูกยังไงแล้วก็การเก็บเกี่ยวจะเก็บได้ตอนไหนคะ
วันนี้เราก็ มาเตรียมทั้งแปลงทั้งปลูกพร้อมปลูกเลยนะคะลูก การ เนื้อ เวลาของกระเทียมนี้ก็3 เดือนถึงจะได้กู้แต่วันนี้เราเดือนกลางเดือนพฤศจิกานะมันก็ประมาณกี่เดือนก็นับไป เดือนไหนน่ะพฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็ประมาณ เดือนกุมภา
ก็4 เดือน
4 เดือนค่ะ
ก็คือเกี่ยวเก็บ ค่ะ
แล้วอย่างนี้หนูอยากจะถามข้อมูลอาค่ะว่าอาเป็นคนดูแลที่สวนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราปลูก ผักไว้แล้วเกิดน้ำภาวะน้ำท่วมเนี่ยตอนนั้นความรู้สึกอาเป็นอย่างไรบ้างอะ
รู้สึกเฉยๆ
อืม
ไม่มีอะไรอาวรณ์รู้สึกไม่ผลักไม่ดู
อืม
มันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ค่ะ
ก็คือเข้าใจความจริง
เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็เหมือนกับว่าเรา ฝึกวางใจไม่ได้ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่า ต้นไม้นะคะมันตายแล้วเราก็ปลูกขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย
อืม
มันง่ายอ่ะที่เราจะวาง ที่ว่า มันเหมือนชีวิตคนคือตายก็ตายไปเลยอย่างเงี้ยแต่
อืม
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 คือต้นไม้เนี่ยตายก็ตายไปเถอะแล้วเราก็ปลูกขึ้นมาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ เราก็คิดอย่างนี้แต่ก็รู้ว่าใจเราลึกๆเนี่ยก็ดำได้นะไม่มีทุกข์ไม่มีอะไร
อืม
คือเหมือนว่า มันนั้นวันหนึ่งเราก็ต้องรื้อเขาออกมาเหมือนกันแต่ได้ที่ว่าธรรมชาติมาจำกัดเราให้เราถอดรื้อออกมาง่ายกว่าที่เราให้ กำหนดที่เราจะต้องรื้อเขา
อืมก็เลยไม่รู้สึกอะไรอาวรณ์เท่าไร
ก็ไม่รู้จักอะไรอาวรณ์นะว่าใช้ธรรมชาติจัดการ เราทั้งหญ้าทั้งอะไรเราก็ไม่ต้องจัดการ
อ๋อง่ายขึ้นไปอีก
ใช้ง่ายขึ้นไปอีกการคิดอย่างนี้นะว่ามองสภาพอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เจริญธรรมค่ะ วันนี้ก็มาปลูกกระเทียมค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ มีหน้าที่วางนะคะเดี๋ยวจะมีคนมา ปลูกตามค่ะ วางให้เป็นแถวค่ะเขาจะเอา ไม้กรีดก่อนนะคะ ให้มันเป็นแถวอะค่ะ แล้วเราก็วาง วางเอาที่หัว ไอ้กลีบเดียวอะค่ะ ที่สองกลีบแยกออกก่อนนะคะ แล้วเหตุที่เอาหัวกลีบเดียวเพราะว่า มันจะได้ไม่ขึ้นมาสองต้นสามต้นนะคะไม่ต้องมาแยกอีกอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มีความสุข อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสดีค่ะ
พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่
ค่ะ ก็งั้นไว้พบกันในโอกาสหน้านะคะ ก็เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ เจริญธรรมค่ะ
อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล